สวัสดีครับ อ๋อวันนี้เราก็จะมารีวิวแกะกล่องตัว Power bank นะครับ Magnetic Wireless Power Bank นะครับ จะเป็นรุ่น EW52 นะครับ ตัวนี้ ความจุที่ หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถ้า Wireless Charging สูงสุดที่ สิบห้า วัตต์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายก็จะอยู่ที่สูงสุด ยี่สิบ วัตต์ ก็เป็น fast charge ได้เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวของแท้นะครับจาก Orsen นะครับ by Eloop ตัวนี้ซื้อมาจากช็อปเลย นะครับ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ ถือว่าเหมาะสมคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะครับ ตัวนี้ แกะเลยดีกว่า นะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยผ่านการแกะมาก่อนนะครับ ก็ข้างใน ที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นตัว power bank ตัวที่ผมสั่งมาตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ รูปลักษณ์สวยงามเลยครับ จะเป็นดำด้านๆนะครับ เนื้อก็จะเป็นแบบ ไม่หยาบนะครับ ตัวนี้ถือแบบนิ่มๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวแม่เหล็ก นะครับ แล้วก็ อาจะเป็นแม่เหล็กที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งไว้ให้ยึดไม่ไม่ให้มันหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ตัวนี้ นะ ซึ่งที่มีมาในกล่องตอนแรกก็จะมีตัว power bank นะครับ หมื่น มิลลิแอมป์ หัวชาร์จก็จะเป็น Type C นะครับ ตัวนี้ทั้ง in ทั้ง out นะครับ แล้วก็จะมีไฟบอกสถานะนะครับสามสถานะ ก็มี เต็มที่สุดก็จะเป็น ไฟดวงที่สี่นะครับ ก็จะลดหลั่งกันมาทุกๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ แบรนด์ของ Orsen แล้วก็จะมีตัวขาตั้งมาให้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างบางหน่อย ถ้าเกิดวางแล้วเราไม่ระวังนะครับ มีโอกาสหักได้ แต่ก็ ถ้าใช้ไม่ได้อะไรมากนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับ แล้วก็มาดูที่เหลือในกล่องอีกมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นกล่อง เพราะภายในก็จะให้กล่องเล็กมาอีกกล่องหนึ่ง ก็จะคล้ายรุ่น ตัวเล็กนะครับ ก็จะมี ถุง สำหรับใส่สกรีนแบรนด์ Orsen นะครับ ถ้าใส่ก็จะพอดีกับตัว wireless charger นะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมี คู่มือ รับประกันนะครับ ที่เป็นภาษาไทยคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ ตัวจะบอกสถานะว่า ในตำแหน่งของที่ชาร์จมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สถานะไฟของ แอล อี ดี มีตัวไหนบ้างนะครับ ก็ ถ้า fast charge เวลาชาร์จมันจะขึ้นเป็น สัญลักษณ์สีเขียวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไฟอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะขึ้นทั้งหมดสี่ดวงนะครับ ก็จะลดหลั่นทุกๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเช่นถ้า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ก็จะเป็นไฟสามดวงนะครับ ยี่สิบถึงห้าสิบ ก็จะเป็น ไฟสองดวง ส่วน ศูนย์ถึงยี่สิบห้า ก็จะเป็น ไฟ แอล อี ดี หนึ่งดวงนะครับ ตัวนี้ตามนี้ ถ้ากดดูมันก็จะขึ้นเห็นไหมครับ ตามนี้เลย นะ คู่มือต่างๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าการใช้ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เลย แล้วก็จะมีวิธีเช็คว่าตัวชิ้นงานที่ได้มาเป็นของแท้หรือของเทียมนะครับ ก็จะมี ให้ดูในกล่อง น่าจะเป็น ตรงไหนอ่ะ อ๋อ ตรงนี้นะครับ นี่ ขูด ขูดนะ ขูดแล้วก็ไปเช็ค เห็นไหมมันจะมีตัวเลขออกมา ขูดแล้วก็ไปเช็คในเว็บ ของตัว Orsen ตัวนี้นะครับ ก็เช็คว่าแท้หรือเทียม อันนี้ก็ดีเหมือนกันในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนสายที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นสาย C to C นะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าเกิดเราซื้อแค่ตัวนี้มา ถ้าเกิดไม่ได้อยากพกแบบสะดวกสบายอะไรมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องซื้อสายเพิ่มนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็น iPhone สิบห้า เดี๋ยวนี้มันเป็น ยู เอส บี Type C แล้วครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้เสียบได้เลย นะครับ จะเป็น C to C เห็นไหมครับ ก็เอาไปเสียบได้เลย แต่ว่า อ่า อย่างที่เห็นนะครับ ผมซื้อมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นสายแบบสั้น คือมันจะค่อนข้างพกพาสะดวกกว่า สำหรับผมนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นสายแบบค่อนข้างสั้นนะ เวลาเสียบก็ เสียบเข้ากับตัว power bank แล้วก็ เอาตัวโทรศัพท์มา ตัวนี้ สมมติว่าเป็นตัวนี้เป็น อ่า Type C นะครับ ก็เสียบมันก็จะสายสั้น รู้สึกว่าสะดวกสบายดีนะครับ ซึ่งตัวนี้ถามว่า อ่า มันติดกับตัวเคส MagSafe ดีไหมนะครับ ในกรณีที่โทรศัพท์พวก iPhone หรืออะไรทั่วๆไปครับ ถ้าไม่ใส่ เคส MagSafe หรือว่าเคสธรรมดาไปอ่ะ มันจะติดนะครับ แต่ว่าติดไม่แน่นเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใส่เคสเลยอ่ะ จะติดแน่นมากนะครับ ตัวนี้แต่ว่าผมใช้ตัวที่มีเคสที่ไม่ MagSafe นะครับ ก็เลยเวลาติดมันก็ค่อนข้างจะแน่นนะครับ เห็นไหมครับ แน่นเลยนะ เห็นไหม เขย่าไม่หลุดนะครับเนี่ย พลิกไม่หลุดนะ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ สามารถตั้งได้ ถ้าสมมติเราอยากดูหนังและชาร์จแบตไปด้วย ก็ตั้งได้อย่างนี้นะครับ เห็นไหม ตั้งได้ นะครับ ก็ชาร์จไปด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันนาฬิกา ชาร์จไปด้วย ดูหนังไปด้วย ทำงานไปด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งได้ อ๋อ แล้วก็สาเหตุหนึ่งที่ผมซื้อแบบ อ่า ตัว หนึ่งหมื่น มิลลิแอมไม่ซื้อ สองหมื่น มิลลิแอมหรือว่า สามหมื่น มานะครับ ก็คือเวลาผมเคยเจอปัญหาเวลาไปเที่ยวนะครับ สมมุติว่าแบตเราใกล้จะหมดนะ แล้วเรามาชาร์จตัวเนี้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเครื่อง ที่เป็น สองหมื่น มิลลิแอมนะครับ เวลาเราชาร์จไปแล้วเราอยากใช้ฟังก์ชันตัว wireless charger อ่า wireless charge นะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่มันจะปิดกล้องนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเวลาเราไปเที่ยวส่วนมากเราจะใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับ เราก็เลย ซื้อแบบเป็นตัวสั้น ตัวนี้มาพอดีนะครับ ไม่บังกล้องนะครับ ก็เวลาไปเที่ยวหรืออะไรก็ใช้งานถ่ายรูปได้ตามปกติแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าสะดวกเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เคยใช้รุ่นเล็กของมันนะครับ น่าจะจำไม่ผิดจะเป็น อี ดับเบิลยู อ่า สี่สิบ หรือไม่แน่ใจจะเป็นตัว สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าเท่าที่ลองใช้ดูแล้วอ่ะ มันความจุน้อยไปหน่อย ก็เลยซื้อตัวนี้มาเพิ่มจะเป็น หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ก็ใช้เที่ยวหนึ่งวันแล้วก็กลับมาชาร์จก็ถือว่าโอเคใช้ได้พอดีเลยนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ลองติดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ติดได้แล้วก็ชาร์จได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง จะมีสายชาร์จ ซี ทู ซี นะครับ ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ถุงนะนี่สามอย่างนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม